April Fool Day สร้างเรื่องเลย
อ่า <laughs> ครับผมก็ April Fool Day นะครับก็ไปประกาศว่าเฮ้ยผมจริงๆผมมีลูกอยู่นะอะไรเงี้ยแต่เออ ก็คนก็ตกใจคนก็ตกใจ
คือคนเชื่อจริงจังแบบเยอะมาก
มีคนเชื่อจริงจังมีเพจบันเทิงบางเพจก็เอาไปลงหุยเมฆประกาศมีลูกอะไรเงี้ย
เออ ดาราหนุ่มแบบเปิดตัวประกาศมีลูกอะไร
ใช่ แบบไม่บอกว่าภรรยาเป็นใครอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย ก็ไปไกลมากเอาจริงๆถามเอาจริงๆพูดตรงๆผมก็อยากมีลูกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยครับ
จริงๆวันนั้นที่เราโพสต์ไปคนแบบ DM เขามาถามเราเยอะไหมคะพี่เมฆ
<laughs> มีเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนก็ตกใจฮะเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรเงี้ยใคร
แบบไม่ให้บอกอะไรอย่างเงี้ย
เออใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรเงี้ย ผมก็แกล้งไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริงๆเราก็เขียนไว้ด้านล่างไงว่าวันที่หนึ่งเดือนสี่คือถ้าเกิดว่าแบบอ่านอ่ะแล้วแบบเอะใจนิดนึงอ่ะก็จะรู้แล้วว่าเราอ่ะโกหกอะไรเงี้ย
ก็ทำคนเอาตกอกตกใจหมดเลย
<laughs> ใช่ฮะ
แต่จริงๆเราก็อยากมีลูกอยากมีครอบครัวแหละ
พูดตรงๆก็อยากมีครับผมแต่ว่าเอาพูดตรงๆก็คือต้องบอกด้วยว่าการมีลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถดูแลลูกได้พร้อมที่จะดูแลลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แต่ถ้าถามว่าอยากมีคือผมเป็นคนที่รักเด็กอยู่แล้วคือเราเป็นคนที่แบบชอบเลี้ยงเด็กอ่ะเออเวลาเห็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่าเราขยับเข้าไปเล่นด้วยคือเด็กเป็นตัวแทนของ
อยากเข้าไปเล่นด้วย
แรงบันดาลใจความฝันอะไรเงี้ยเนาะคือทุกครั้งที่เราอยู่อะเราจะรู้สึกเรามีไฟขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ยเขามองเห็นความหมายของชีวิตที่บางทีเราอาจจะหลงลืมไปแล้วอะไรเงี้ยคือผมก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ก่อนอื่นเลยต้องหาแฟนก่อน
ต้องหาแฟนก่อนก็ประกาศตรงนี้เลยได้ไหมอะว่าแบบยังโสดอยู่นะครับก็ ส่งใบสมัครกันมาได้ DM กันมาได้เลยครับผม
เลี้ยงลูกผู้จัดการก่อนค่ะ ผู้จัดการเที่ยวแต่บาร์โฮสลูกเยอะแล้วค่ะ
<laughs> อุ้ยรู้ได้ไงรู้ได้
ผู้จัดการเที่ยวแต่บาร์โฮส
เขาบอกว่าผู้จัดการเที่ยวแต่บาร์โฮส
จริงค่ะ100%เอาหลักฐานไหม
<laughs> อุ้ย อุ้ยเขารู้กันหมดเลยเหรอ จริงผู้จัดการก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากเพื่อจะเอาไป
ผู้จัดการอักษรย่อว่าติ๊ก
ใช่ผู้จัดการสอนยอวติกตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากหางานให้เก่งมากดีมากเพื่ออะไรเพื่อจะเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายครับ <laughs> ก็ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าไงดีอะแบบเห็นแก่ผมและเห็นแก่ผู้จัดการเพื่อให้ผู้จัดการผมเอาเงินไปเปย์ผู้ชายนะครับผมติดต่องานมาได้ครับ
โอเคค่ะ